ที่ดินถือเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญอย่างมากต่อการประกอบอาชีพและความมั่นคงในการดำรงชีวิต แต่เนื่องจากทรัพยากรที่ดินมีอยู่อย่างจำกัด ประชาชนที่มีรายได้น้อย ไม่มีกำลังเพียงพอที่จะซื้อที่ดินเป็นของตนเอง ประกอบกับภาวะหนี้สินทำให้ต้องสูญเสียที่ดินทำกิน ปัญหากรรมสิทธิ์ที่ดินจึงมีความเชื่อมโยงกับปัญหาความยากจน และความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจของราษฎรโดยตรงทั้งปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดินระหว่างราษฎรกับรัฐ การบุกรุกที่ดินพื้นที่ป่าของรัฐ ปัญหาที่ดินรกร้างว่างเปล่าใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ รัฐบาลจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว และต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน คณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการ การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ในลักษณะแปลงรวม โดยไม่ให้กรรมสิทธิ์แต่อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นกลุ่ม หรือชุมชน ในรูปแบบสหกรณ์ หรือรูปแบบอื่นๆที่เหมาะสม เพื่อให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการที่ดิน รวมทั้งการส่งเสริมการประกอบอาชีพ ตามศักยภาพของพื้นที่ โดยคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือคทช.ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ทำหน้าที่กำหนดนโยบายแผนการบริหารจัดการที่ดิน และทรัพยากรดินของประเทศดำเนินงานอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติ คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้การบริหารจัดการที่ดินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คทช.จึงได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการที่เป็นนกลไกการขับเคลื่อนที่สำคัญ มี สี่ คณะ ประกอบด้วย หนึ่ง คณะอนุกรรมการจัดหาที่ดิน สอง คณะอนุกรรมการจัดที่ดิน สาม คณะอนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นอนุกรรมการและเลขานุการ และ สี่ คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด หรือคทช.จังหวัด ในปัจจุบันผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบายการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน กำหนดพื้นที่เป้าหมายในการจัดสรรที่ดินทำกินแล้ว จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พื้นที่ เจ็ดสิบ จังหวัด เนื้อที่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่สิบเอ็ด ไร่เศษ จัดคนเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้ว จำนวน สามร้อยสามสิบแปด พื้นที่ หกสิบเจ็ด จังหวัด จำนวน เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ราย เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า แปลง เนื้อที่ ห้าแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่ และดำเนินการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดแล้ว จำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม พื้นที่ หกสิบหก จังหวัด สมาชิกได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการประกอบอาชีพทางการเกษตร และการพัฒนาด้านการตลาดทั้งสิ้น จำนวน หกพั สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย สามารถประกอบอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้นในภาพรวมร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด เมื่อเทียบกับก่อนได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ปัจจุบันมีการรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายคทช.จำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งในพื้นที่ สามสิบเก้า จังหวัด ตัวอย่างสหกรณ์หนึ่งที่ถือเป็นความสำเร็จในการดำเนินงานของคทช.คือสหกรณ์การเกษตรยั่งยืนแม่ทาจำกัด ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าขุนแม่ทา จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบแปด คน มีกรรมการดำเนินงานจำนวน สิบห้า ราย อาชีพหลักของสมาชิกคือ ทำการเกษตรทั่วไป เกษตรผสมผสาน การผลิตผักออร์แกนิกส์ และการเลี้ยงโคนม ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมามีผลกำไรจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สหกรณ์ดำเนินธุรกิจให้บริการสมาชิก สี่ ด้านได้แก่ ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย และธุรกิจรวบรวมผลผลิต ภายหลังจากที่ได้รับการจัดสรรที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าขุนแม่ทา เนื้อที่รวมทั้งสิ้น เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง ไร่เศษ เกษตรกรได้รับการจัดสรรที่ดิน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม แปลง ทั้งนี้สมาชิกของสหกรณ์ได้รับจัดสรรที่ดินจำนวน สองร้อยหกสิบห้า รายด้วยกัน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือการปลูกผักอินทรีย์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ดำเนินการให้การศึกษาอบรมตามโครงการส่งเสริมพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน มีสมาชิกของสหกรณ์ได้รับการฝึกอบรมสร้างความรู้ในการประกอบอาชีพการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่จำนวน หกสิบสอง ราย สนับสนุนปัจจัยและเครื่องมืออุปกรณ์แก่สหกรณ์รวมมูลค่า แปดแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ได้แก่ อุปกรณ์ตัดแต่งผลผลิตทางการเกษตรหนึ่งชุด ห้องเย็นจัดเก็บผลผลิตการเกษตรหนึ่งแห่ง และปรับปรุงอาคารรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรหนึ่งแห่ง
ว่าสหกรณ์เราเนี่ยก็จะเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่จะเป็นทั้งกองทุนทั้งเป็นความรู้ให้กับชุมชนนะครับได้ใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างคุ้มค่าก็มีส่วนในการผลักดันเนาะทำแคมเปญรณรงค์ให้กับสมาชิกที่ยังขาดโอกาสยังเข้าไม่ถึงที่ดินทำกินอย่างคทชเนี่ยให้เข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์การสนับสนุนนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับทั้งให้ความรู้เนาะในเรื่องของการประกอบอาชีพในส่วนของการตลาดก็มีตั้งแต่ของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่เข้ามาส่งเสริมนะครับ
สหกรณ์สามารถรวมกลุ่มสมาชิกเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง ร่วมมือกันผลิตและจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์ ผลผลิตสมาชิกเป็นสินค้าเกษตรที่เพิ่มมูลค่าและยกระดับราคาสินค้า ได้แก่ การผลิตผักผลไม้ออร์แกนิกส์ที่เกิดจากการรวมตัวกันของสมาชิกเยาวชนรุ่นใหม่ ทั้งนี้ทำให้สมาชิกที่ได้รับการจัดสรรที่ดินมีรายได้จากการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้นจากเดิม สี่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ต่อรายต่อปี เป็น ห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ต่อรายต่อปี
ปัญหาที่ดินที่ทำกินในการประกอบอาชีพของผมคือหลักเขตที่ดินไม่ชัดเจนนะครับ เพราะการจัดสรรยังไม่ได้เดินแปลงสำรวจ ผมได้รับมอบที่ดินประมาณสักสิบไร่ครับ ใช้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงโคนม ใช้ในการทำแปลงหญ้าและปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ นโยบายคทชเป็นนโยบายที่ดีมาก สามารถจัดสรรที่ดินให้คนในพื้นที่ที่ไม่มีที่ทำกิน ให้มีการประกอบอาชีพที่หลากหลายขึ้นครับ ความเป็นอยู่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถจุนเจือครอบครัวได้ดีครับ
ส่วนมากเกษตรกรแล้วก็สมาชิกของเราเนี่ย อ่า บ่มีพื้นที่ทำกินเป็นของตัวเก่านะเจ้า อ่า หลังจากได้รับมอบที่ดิน คทช ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีพื้นที่ อ่า ในการประกอบอาชีพ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเจ้า ที่ดินที่ได้รับมอบนะเจ้าของน้องได้จำนวนหกไร่นะคะ ตอนนี้ก็ได้ประกอบอาชีพทำเกษตรอินทรีย์นะเจ้า ปลูกผักตามฤดูกาล คทช ก็แก้ปัญหาการที่มีที่ดินทำกินนะเจ้า ทำให้ละอ่อน เอ่อ รุ่นใหม่ๆตีเรียนจบแล้วก็ได้ปิกมาทำงานในชุมชนนะเจ้า มีที่ดินได้ทำกิน สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวตัวเก่าได้เจ้า เกษตรกรอย่างเราอ่ะก็ได้ที่ดินในการทำกินนะเจ้า เกษตรอินทรีย์ก็ทำให้เราเนี่ยมีรายได้ทุกวันนะเจ้า
มาจนถึงวันนี้ สมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการคทช ได้รับความรู้ พัฒนาอาชีพ พัฒนาชุมชน จากลูกไม้ไร้ผืนดิน สู่การทำกินอย่างยั่งยืน